แล้วก็แวะให้แรกดูเลย แล้วไปข้ามเป็นไรเดี๋ยว ไปแหละ
ลิบงเกาะเออเลยเลยเกาะอาดังไปอ่ะ
เลยเกาะอาดัง
มันติดเขตเราไหมเขต
อ๋อตั้งเดี๋ยวว่า
สองเมตรกว่า
โอเค เดี๋ยว แลกกันไหม แต่ว่าเมื่อคืนนะคะพอทราบข่าวจากในเพจที่เขาตามหากันเพราะว่าพิกัดอะค่ะแถว เลย ช่วงอาดังใช่ค่ะของเรือเอ่อกอเทพ ติดบนจะส่งไป บริจาคให้กับอพวชค่ะ
ปกติแล้วเขาจะอยู่
มันเป็นเรื่องใต้
ใช่
มัน
เลยได้แบบ ต้องยกน้องเบาๆค่ะ
มันคิ้วมากเลยนะตาลิบ
เขาแช่แข็งส่งจะส่งวิธีการไหน เราเรียกว่าไม่น่ามี
ถือว่าสวยเนาะ
เดี๋ยวเอาตลับเม็ดมามา ค่ะเดี๋ยว
สดมาก
คือน้องจะเนื้อนิ่มมากแล้ว
ที่ขาดนี่เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ
ค่ะ ที่ขาดเนี่ยค่ะเพราะว่าคือ
อ๋อมีส่วนที่ขาด
คือชาวประมงเนี่ยค่ะพอเขาได้มาค่ะเขาก็จะใส่ในลังอะนะคะ
อ๋อ
อ่าใส่ในกระบะอะค่ะทีเนี้ยคือปลามันยาวเกินกระบะอยู่แล้วค่ะทีเนี้ย
ก็เลย
มันทับทับกันอะไรเงี้ยค่ะอ่าเขาก็ไม่ทราบ ไม่เป็นไร
มันมีเส้นที่เรา
คือตอนที่เขาติด
ใช่
ปรับได้มันไม่ปรับ
เอาปรับยังไงอ่ะ
เออไปที่ปรับเลยมันกลับภาพมันจะได้สวย
อ๋อ
ภาพนิ่งเหรอ
เออภาพนิ่งภาพนิ่ง
มันทำได้จะทำให้ดูไปแล้ว มันจะมีตรงนี้นี่นี่ตรงนี้
คู่กว่าสองเมตร
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาตลับ
กี่โลได้
อืมว่าน่าจะ
สี่ห้าโลได้ไหม
ห้าโล
ทำไม
ที่ไม่ได้ถ่าย
เป็นไงแดงๆ
เอาเปลี่ยนกัน
ลืมถามชื่อ
เดี๋ยวมันขึ้นไปข้างบนไหม
พลาดเนาะ เออ เห็นนะ
สด
หัวหน้าอยู่มันหรอ
เดี๋ยว
ความยาวมันเท่านี้เลย
<laughs> ก่อนว่าที่ได้ไปเจอเนี้ยค่ะ คือมีการโพสต์กันในเฟซอะนะคะ แล้วก็มีของทางเพจของร้านเอ่อเคนซากุอะนะคะ ซึ่งเจ้าของเขาเนี่ยค่ะ อยากจะบริอยากจะขอซื้อเพื่อที่จะนำไปบริจาคให้กับอพวชค่ะ เพราะว่าจะได้ไปเป็นแสดงในพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็คือเรียกว่าเป็นตัวแรกที่ที่ที่เจอในไทยแล้วก็ไปแสดงในพิพิธภัณฑ์นะคะ แห่งชาติวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ ทีเนี้ยเอ่อด้วยเราอะค่ะอยู่สตูลทีเนี้ยแล้วก็เอ่อ เราติดตามเพจเขาอยู่แล้ว ทีเนี้ยก็เลยเอ่อประสานกับทางเจ้าหน้าที่ไปโป้ว่าเอ่อเรือลำเนี้ยตอนนี้ปลายังอยู่ไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ติดต่อกับเจ้าของแพเอ่อชื่อเจจิ๊บอะนะคะอ่าเป็นแพกอเทพค่ะเขาก็ให้การร่วมมืออย่างดีค่ะ แล้วก็เอ่อเมื่อคืนเจ้าหน้าที่ของไปโป้ก็ได้เข้าไปดูสภาพก่อนนะคะ พอดูสภาพเสร็จแล้วเนี่ยก็คือโอเคน้องยังอยู่สมบูรณ์แต่หมายถึงว่าน้องอาจจะโดนกดเอ่อคือปลาเนี่ยโดนกดทับนะคะจากกระบะปลานะคะ ก็เลยทำให้เขาขาดเป็นสามท่อนค่ะ ทีเนี้ยวันนี้ค่ะท่านประมงจังหวัดนะคะ ก็ได้มอบหมายว่าให้ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งเมื่อคืนน่ะเราได้ภาพมาแล้ว แต่ก็วันนี้ค่ะเอ่อเอ่อทางเราเนี่ยค่ะสำนักงานประมงจังหวัดเนี่ยค่ะก็คือจะส่งต่อให้กับทางคุณออฟร้านเอ่อเคนซากุนะคะ เพื่อที่ว่าทางคุณออฟเนี่ยค่ะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านน่ะนะคะเอ่อจะส่งบริจาคให้กับอพวชต่อไปอะค่ะ เพื่อเป็นเพื่อแสดงในเอ่อพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ